โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง Bannasorn CH นะครับ วันนี้จะมาเปิดแพ็คในเกม eFootball 2023 นะครับผม นี่ครับผม แพ็คกองหลังทีมชาตินะ นี่ตัวที่ไม่ต้องการนะผม คาร์เตอร์วิกเกอร์นะผม เซนเตอร์ค่าพลัง 78 3 ดาวคนเดียวของแพ็คนะครับผม ก็เป็น 3 ดาวนะนักเตะที่ผมไม่ต้องการนะผมคนเดียวเลยนะ ที่เหลือได้หมดนะผม 7 คนที่เหลือได้หมดจาก 3 ครั้งนะ ก็อยากได้ฮาคิมี่เป็นพิเศษนะผม มา ลงกันครั้งแรกนะผม อันนี้ผมให้เพื่อนสุ่มให้นะครับผม มาหมุนอย่างนี้ อ้าวค้าง แล้วยังไง มาครับผม ขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่3ดาวครับผม มาแล้วผมจังหวะนี้ลุ้นดาวก่อน 5 ดาว 5 ดาว 5 ดาว 3 ดาวมาแล้วผมครั้งแรกก็คนเดียวครับ 3 ดาวทั้งแพ็คมีคนเดียวนะผมก็เป็น คาร์เตอร์วิกเกอร์นะผมก็เอามาทำไมไม่รู้นะครับผม เอ้ยหรือเป็นเพราะว่าผมเข้าไปกดไปดู เข้าไปกดดูเขานะผม ที่ผมจะกดเข้าไปดูว่า ผมไม่อยากได้คนนี้ผม แล้วผมกดเข้าไปดูนักเตะใช่ไหมแล้วมันก็เลยเอามาให้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะผม แต่ก็ได้มาแล้วทำไงได้ผมมา ครั้งที่2นะผม 5 ดาวก่อน 5 ดาวก่อน 5 ดาวเถอะ 5 ดาว เออ 4 ดาวผมโอ้โห 4 ดาวจะเป็นใครผม เสื้อสีแดงๆแบบนี้ฮะ เบอร์4กองหลังนี่ครับผม หน้าแบบนี้ผมคิมมินแจฮะ โอเคแล้วผมอย่างนี้โอเคเลย มาครั้งสุดท้ายผมไปแบบเร็วๆ ขอฮาคิมี่มา ขอ5ดาวก่อนนะผม ครั้งแรก3ดาว ครั้ง2 4ดาว ครั้ง3ไม่ต้อง5ดาวแล้วผม มาบูลเบอรี่มาฮาคิมี่ก็ได้ ผมอยากได้ฮาคิมี่พิเศษนะผม มาขอ5ดาวก่อน ฟึบ5ดาวครับผม อย่างนี้โอเคเลย มาแล้วผม เบอร์6เสื้อแดงๆแบบนี้ทีมชาติเดนมาร์ก อันรอสคริสเตียนเซนนะผม อันรอสหรืออันเดียสหรือนี่แหละ ผมออกเสียงไม่ค่อยถูกนะ ขออภัยด้วย คริสเตียนเซนนะผมCB 82นะผม 5 ดาว มาครับผม ได้ 5 ดาวแล้วนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมสุ่มไป3ครั้งแล้วก็หมดไป300ทองนะผม ได้3ดาว 4ดาว แล้วก็5ดาวผมตามนี้นะ คาร์เตอร์วิกเกอร์ผมครั้งแรก ครั้งที่2คิมมินแจ ครั้งที่3เป็นคริสเตียนเซนครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Bannasorn CH ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ